เหรียญเม็ดยา หรือเม็ดกระดุม หรือหยดน้ำมนต์ หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ รุ่นเสาร์5 มหาบารมี ปี 2543 ถือเป็นเหรียญเม็ดยารุ่นแรกของหลวงปู่ก็ว่าได้ ครั้งแรกที่หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ จัดประกอบพิธีเสาร์ 5 เน้นฟื้นฟู พิธีกรรมแบบโบราณดึกดำบรรพ์ภายใต้มณฑลพิธีอัฏฐทิศตรีฉัตรยอดพรหม เริ่มปฐมพิธีเวลา 4 นาฬิกา เป็นเพลาเพชฌฆาตฤกษ์ประเสริฐทางอาคม ขลังขมังเวทย์ ปลุกเสกเครื่องรางของขลัง ย่อมบังเกิดผลอิทธิเดชแรงกล้านัก เพราะสำแดงแรงด้วยกำลังวัน กำลังเดือน กำลังปี และกำลังแห่งดิถีฤกษ์เวลาเป็นอาทิ โดยหลวงปู่จะนั่งอธิษฐานจิตภาวนา ทับบนเครื่องศาสตราทั้งหลาย ด้วยเหตุต้องตรึงของอาถรรพ์ ครั้นเวลา 6 นาฬิกา 19 นาที สู่ดิถีสมโภช ประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธนำฤกษ์ หลวงพ่อเพชรสุรินทร์ เป็นพระพุทธรูปที่อัญเชิญครูบาอาจารย์ของหลวงปู่ทุกพระองค์ สถิตณพระพุทธรูปองค์นั้น จวบจนได้เวลา 9 นาฬิกา 19 นาที จึงประกอบพิธีบวงสรวง พิธีออกแว่นฟ้า เวียนเทียนฉลองสมโภช ปี่พาทย์ ฆ้องสังข์ บัณเดาะ ประโคมชัยรับเสด็จพิธีวันเสาร์ 5 เสาร์ 5 คือวันเสาร์ขึ้นหรือแรม 5 ค่ำเดือน 5 ซึ่งโอกาสที่จะเกิดวันเสาร์ 5 นั้นเกิดขึ้นได้ยาก ตามคติความเชื่อของโบราณ พุทธคุณด้านคงกระพันและแคล้วคลาดมากกว่าวันปกติ ถือว่าเป็นวันธงชัย เป็นฤกษ์งามยามดีอย่างยิ่ง ผู้ที่ได้นำไปแขวนบูชา ต่างเกิดประสบการณ์มากมาย